หุ้นไทยเริ่มแพงแล้วเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลก ปัจจัยชี้วัดตลาดหุ้นไทยไปต่อหรือพักฐาน อินเดียเพิ่มภาษีทองคำตัวเลขจ้างงานสหรัฐออกมาดีกดดันราคาทองคำ ทองคำเข้าสู่แนวโน้มขาลงแนะนำเก็งกำไรในทิศทางขาลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ
รู้ก่อนรวยกว่า
รู้ก่อนรวยกว่านะคะทั้งบอกนิดหนึ่งเมื่อวานนี้พี่นัทถ้าเกิดเราฟังคุณหมอดีๆอย่างตั้งอกตั้งใจและปฏิบัติตามนะคะ
ครับ อือ อืม
ครับ
ภายในไม่ถึงหนึ่งวันหมอคะ
รู้ก่อน
รู้ก่อนก็จะรวย
วันนี้รวยแล้ว
รวยแล้วรวยแล้วครับ
รวยแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
ครับ
ครับ
คะเมื่อวานนี้ถ้าเกิด
เมื่อวานคุณหมอ
ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรก็เหนื่อยครับ วันนี้บอกคนนักลงทุนที่ถือทองเหนื่อยนะครับ
อ่า
ค่ะ
แต่วันนี้เรามีเคล็ดให้ให้มาตามได้
อืม
รู้วันนี้ก็ไปรวยอนาคตได้
ค่ะ อ่าไม่สายเกินไปนะคะไม่มีคำว่าสายสำหรับรายการเรา
อ่า ยังทัน ใช่ครับ
<laughs> ทีนี้ก่อนจะไปทองคำไปหุ้นนิดหนึ่ง
อ่า กับ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะวันนี้มันทะลุไปอีกแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกใช่ไหมคะ
กับพันสี่ร้อยห้าสิบหกก็ทำจุดสูงใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆภาษาฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
all time high นะครับ
มันต่างกับ historical high
อ่า historical high ก็คือ high ประวัติศาสตร์ที่เคยทำเอาไว้คุณเจี๊ยบนะครับปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็คือช่วงนู้นนะครับ ประมาณสัก
พันเจ็ดร้อยกว่านะคะ
ช่วง แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ
ทีนี้ all time high นี่ คือ
all time high นี่ก็คือในช่วงที่ผ่านมานี่นับตั้งแต่ประมาณสักกลางปีที่แล้วเนี่ยนะครับหุ้นอยู่พันหนึ่งร้อยเวลาขึ้นก็ทำ
อืม
new high อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตกลงมาทำฐานยกสูง เวลาขึ้นอีกทำ new high อีกนะครับ
ทำฐานยกสูง ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นการทำ all time high นี่นี่ก็เป็นแบบ classic bull นะฮะหรือว่าเป็นกระทิงที่เป็นแบบคลาสสิกนะครับ
ค่ะ
แบบหนึ่ง
แต่ทีนี้มันมันแพงไปหรืออย่างเมื่อเทียบกับหุ้นทั่วโลกเนี่ยค่ะ
ครับ ตัวราคาหุ้นถูกหรือแพงครับคุณเจี๊ยบคุณหมอนะครับ คือเขาจะไม่ดูว่าเออเวลานี้พันสี่ร้อยห้าสิบห้าเลยเขาเขาจะไม่ดูกันตรงนี้นั้นส่วนมืออาชีพเนี่ยเขาจะดูในสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
อัตราส่วนของราคาต่อกำไรนะครับก็คือตัว พี อี นะครับ
ค่ะ
เวลาดูเปรียบเทียบนี่ก็คือหนึ่งดูเปรียบเทียบสถิติตัวเองในอดีต วิธีที่สองซึ่งเป็นวิธีที่นิยมกว่าก็คือไปเปรียบเทียบกับราคาหุ้นของตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกนะครับเวลานี้ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
adjust พี อี ก็คือ พี อี ที่ปรับปรุงแล้วว่าคำนวณว่ากำไรณสิ้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เวลานี้เนี่ยนะครับตัวค่า พี อี ของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยขึ้นมาอยู่แถวประมาณสักเกือบเกือบ สิบหกจุดห้า เท่า
มันถือว่าแพงยังคะ
ถูกหรือแพงนี่ต้องไปเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นอื่นในโลกนะครับ
ค่ะ คนอื่นเขาเป็นยังไงคะ
รายอื่นที่ดูแพงกว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างทางด้านตลาดหุ้นที่เราเห็นอยู่นะครับญี่ปุ่นนะฮะค่า
ค่ะ
พี อี นี่เกิน ยี่สิบ เท่านะครับรองมานี่ก็ไต้หวันนี่ก็ประมาณเกือบ
โอ้โห ค่ะ
สิบเก้า เท่าบราซิลนี่อยู่ประมาณ สิบแปด เท่า
ค่ะ
อินโดนีเซียเพื่อนบ้านเรานะครับ สิบหกจุดสี่ เท่าของบ้านเรานี่ตรงนี้เลยนะครับล่าสุด
ค่ะ
สิบหกจุดสาม เท่า
อืม
ของเราเทียบกับคนอื่นถูกกว่า ในแง่ที่ว่านั้นนะครับแต่แพงกว่าใครแพงกว่าที่เหลือนะฮะอินเดีย ไล่เรียงมาเลเซีย
มาเลเซีย เกาหลีฮ่องกงนะคะจีน
มา ได้ต่ำสุดนี่ก็คือรัสเซียนะครับแต่ถ้าหากมาเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นโลกนะภาพรวมๆของตลาดหุ้นโลกเนี่ยเขาอยู่ที่
ค่ะ
สิบสามจุดห้า เท่า
อืม
แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นย่านภูมิภาคเอเชียยกเว้นตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย สิบสองจุดห้า เท่า
ค่ะ
ของเราเวลานี้ก็ไม่นับว่าถูกแล้วนะฮะถ้าเทียบกับตลาดหุ้นโลกตลาดหุ้นเอเชียตลาดหุ้นเกิดใหม่แพงกว่าแล้วครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น Market Roundup สำหรับตัวหุ้นนะคะตัวทองคำคุณหมอคะเราไม่ควรจะเยาะเย้ยนักลงทุนแต่วันนี้ต้องตั้งใจฟังมันเกิดอะไรขึ้นกับภาพรวมเมื่อคืนนี้
ครับคุณเจมส์ครับ ครับ คือภาพรวมราคาทองคำตอนนี้ได้รับข่าวไม่ค่อยดีจากการที่เศรษฐกิจสหรัฐเริ่มดีขึ้น
อืม
เห็นได้ว่าไม่ว่าการจ้างงาน
เดี๋ยวฟังแล้วอาจจะงงนะ
เพราะงงงเพราะว่าทองคำกับเศรษฐกิจสหรัฐนี่ต้องบอกว่าอยู่กันคนละทิศทางนะครับเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจเขาดีทองคำจะต้องตกเพราะว่าทองคำเป็น
ค่ะ อืม
safe haven เนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคิดว่าเศรษฐกิจดีฉะนั้นมันก็ไม่ต้องวิ่งไปหา safe haven
อ่า
นั้นตัวเลขที่บอกว่าเศรษฐกิจดีก็มีเรื่องของการขายบ้านเก่าการจ้างงานตัวเลขเรื่องต่างๆที่ทางด้านเกี่ยวกับอุตสาหกรรมดูแล้วเหมือนเหมือนจะดีแต่ว่าไม่ได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ เพดานหนี้เพดานหนี้นี่เกี่ยวด้วยไหมคะคุณหมอ
เพดานหนี้เนี่ยเกี่ยวด้วยที่เพิ่งประกาศเมื่อวานสองวันเนี่ยนะครับว่าขยายไปอีกสามเดือนนะฮะพอออกมาปุ๊บผมบอกเออในเมื่อขยายออกมาก็เข้าไปสินทรัพย์เสี่ยงก่อน
ค่ะ อ๋อก็รอรอ
ยังไม่ต้องมา safe haven
ทองคำไว้ก่อน
ฉะนั้นก็ขายทองคำออกมาก่อนแล้วก็เรื่องที่สองที่กดดันราคาทองคำก็คือการที่อินเดียประกาศขึ้นภาษีการนำเข้าทองคำเป็น หกเปอร์เซ็นต์ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์
โอ้ข้ามไปทีเดียว สองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับเพราะอินเดียเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเขาเยอะมาก
อืม
นะฮะเงินเฟ้อเยอะมากคนก็ซื้อเยอะอินเดียเนี่ยท่านอย่าลืมว่าเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลก
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเลขออกมาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยบริโภคทองคำน้อยกว่าปี สองพันสิบ น้อยลงมาประมาณ สิบ กว่าตัน
ค่ะ
สิบ กว่าตันซึ่งคาดว่าพอขึ้นภาษีเนี่ยปีนี้ก็น่าจะนำเข้าได้น้อยลงซึ่งตรงนี้ก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปัจจัยพื้นฐานของทองคำเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในช่วงท้ายเราจะแนะนำให้ท่านนักลงทุนลงทุนอย่างไรในภาวะที่ปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเรื่องของหุ้นกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้คุณณัฐนั้นจะมีอะไรหุ้นตัวไหนมาแนะนำอีกสักครู่มาติดตามกันค่ะ
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
สิ่งที่นักลงทุนจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการไม่ประมาทในการลงทุน สิ่งที่ควรจะรู้ก็คือการมีวินัยในการลงทุนที่ดี ถ้าท่านมีวินัยในการลงทุนที่ดี ท่านก็จะสามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องครับ
เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนทองคำอย่างครบวงจร ศูนย์ สอง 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 หก สอง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอส โกลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ค่ะเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะวันนี้มารู้ก่อนในเรื่องของหุ้นกันนะคะในช่วงนี้ช่วงของ
ครับ
Stock Picks นะคะเมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเราอยู่กลางๆ
อืม ใช่
เหมือนท่านผู้ว่าแบงค์ชาติพูดว่าเงินบาทเราอยู่กลางๆเหมือนกันนะไม่ได้แข็งเกินไปทีนี้พออยู่กลางๆอย่างนี้แล้วเนี่ยหุ้นเราก็แนะนำมาหลายตัวแล้วนะคะคุณนาคะ
อะไรประมาณนั้น ครับ ครับ อืมครับ
วันนี้เนี่ยจะมีตัวไหนมาแนะนำที่สามารถไปต่อได้ล่ะคะ
ฮะ วันนี้แนะนำตัวที่จะซื้อก็แล้วกันนะครับคุณเจี๊ยบคุณหมอนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแนะนำขายมาหลายตัว
ค่ะ
เหตุที่แนะนำขายมาหลายตัวนี่เพราะว่าแหมมันขึ้นมาในเป้าหมายทั้งนั้นเลยนะครับอย่าง บี ที เอส ที่ผมแนะนำเอาไว้วันก่อนว่ารอขายแถวเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์วันนี้ขึ้นมาแล้วเป้าหมาย
ค่ะ เรียบร้อย
ก็แนะนำขายทำกำไรเพราะว่าหุ้นตัวนี้ผมพาซื้อมาแถวสี่บาทนะขึ้นมานี่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ควรจะขาย
ค่ะ อืม
วันนี้ที่จะแนะนำเป็นตัวที่น่าซื้อเนี่ยเป็นกลุ่มทางด้านน้ำมันนะครับ
ไม่ใช่เอสโซใช่ไหมคะ
เอาตัวใหม่ก็แล้วกันเดี๋ยวคุณแจ๊บจะบอกว่า
เอสโซหลายรอบมาก
ปากอกปากใจอะไรครับเอสโซสักนะ
ค่ะ
ไทยออยล์นะครับเนี่ยตัวไทยออยล์ท็อปนะฮะเป็นโรงกลั่นขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูแย่นะครับในงบว่าปี
อืมท็อป
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะกำไรลดลงนิดหนึ่งนะครับประมาณสักเหลืออยู่สักเจ็ดบาทเหตุก็ได้อย่างว่าในช่วงของไตรมาสสองไปขาดทุนสต็อกน้ำมันนะครับเพราะว่า เขาสมมติว่าเขาไปสต็อกน้ำมันเอาไว้แถวราคาร้อยเหรียญเนี่ยปรากฏว่าลงไปของจริงเนี่ยแปดสิบเหรียญนะโดนขาดทุนนะ
ค่ะ อ๋อ อืม
ขาดทุนทางบัญชีนะประมาณสักยี่ยี่สิบเหรียญนะครับแต่ว่าช่วงสุดท้ายไตรมาสสี่นี่ก็ฟื้นตัวกลับมาก็เลยคาดว่าน่าจะกำไรต่อหุ้นที่มาที่เจ็ดบาทส่วนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยผมประเมินไว้แบบ
ค่ะ
conservative หน่อยนึงก็คือให้มาสักแต่ประมาณเจ็ดบาทยี่สิบตังค์นะครับแล้วก็รอบราคา
ค่ะ
ที่พอเหมาะพอสมนะครับถ้าหากมีการเทรดที่ค่า พี อี เฉลี่ยย้อนหลังไปสักห้าปีนี่ก็ให้อยู่แถวประมาณสักแปดสิบหกบาทนะ
อืมค่ะ
และราคาปัจจุบันของตัวไทยออยล์ก็อยู่เจ็ดสิบบาทต้นๆนะได้เกินประมาณที่เจ็ดสิบสามบาท
ค่ะ
ถ้าดูในทางด้านเทคนิคอนาลิสในเรื่องของชาร์ตที่จะเห็นว่าระดับราคาเนี่ยยืนอยู่เหนือระดับ support line ที่แข็งแกร่งที่เห็นอยู่ด้านล่างแล้วก็สามารถที่จะฝ่าด่านที่เรียกว่าเป็นรูปแบบของ triangle หรือว่ารูปแบบสามเหลี่ยมท่านผู้ชมพยายามมองให้ดูเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ตรงนั้น
<laughs> ต้องพยายามนิดนึงนะเหล่ๆตาหน่อย
ต้องเลยหน่อยนึงเอาเห็นแล้วว่าเป็นสามเหลี่ยม
อ่าชัดขึ้นนะคะ
โดยทั่วไปแล้วการผ่านด่านแนวต้านสามเหลี่ยมเนี่ยมักจะหมายถึงว่ามีข่าวดีๆนี่รออยู่
ค่ะ
นะฮะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นนี่รออยู่ ถ้าผ่านด่านสามเหลี่ยมแล้วเรามักจะเห็นการแรลลี่หรือว่าการวิ่งขึ้นระยะกลางถึงระยะยาวเพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ว่าณปีนี้เนี่ยเป้าหมายแรกที่เป็นทางด้าน Technical Analysis นะครับจะไปสอดคล้องกับในส่วนของ Fundamental ก็คือแถวประมาณสัก แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด บาท
ค่ะเมื่อกี้คำแนะนำบอกว่าซื้อเมื่ออ่อนตัวมันต้องรอยังไงคะจังหวะไหน
นะ ส่วน ซื้อซื้อนี่เดิมผมให้คำแนะนำอย่างนี้คุณเจียว่าเป็น Follow Buy นะฮะ
ค่ะ
Follow Buy นี่ก็คือ ผ่านด่านแนวต้านนั้นเนี่ย Follow เลยแต่บังเอิญว่าแนวต้านที่เป็นรูปแบบสามเหลี่ยมมันอยู่แถวประมาณสักหกสิบเจ็ด
อืม
บาทนะครับก็
ค่ะ
Follow มาแล้ว ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็น buy on weakness หรือว่าซื้อเมื่ออ่อนตัวนี่นะครับก็คือเขตประมาณสักเจ็ดสิบ บาทบวกลบอะไรแถวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจโดยที่ว่า target ทางด้านเทคนิคนั้นก็ประมาณ แปดสิบหก บาทนะครับสอดคล้องกันในส่วนของ fundamental แล้วก็ในส่วนของ เป้าหมายในระยะกลางเนี่ยเล็งไว้ว่าอาจจะมีเกินร้อยในปีนี้นะครับประเมินไว้แต่ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาทครับคุณเจี๊ยบท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ โอ้โหถ้าปัจจัยพื้นฐานที่จะมาสอดรับมันมีเรื่องอะไรบ้างคะสำหรับไทยออยล์
ครับ ปัจจัยพื้นฐานที่จะมาสอดรับในปีนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เคยแย่ไปที่แล้วกลับมาเป็นผลดีนะครับนั่นก็คือเรื่องของระดับราคาน้ำมันนะราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งเราอ้างอิงในส่วนของเวสเท็กซัสนะครับหรือว่าตัว ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยล่าสุดนี้สามารถที่จะฝ่าด่านแนวต้านทางเทคนิคนะครับที่สำคัญเขตประมาณสัก เก้าสิบสี่เหรียญห้าสิบเซนต์เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเหมือนที่เห็นในชาร์ตกราฟิกนี่นะครับ
อืม
คาดการณ์ว่าเมื่อฝ่าด่านตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็คงจะเห็นการแรลลี่ขึ้นของราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะ
target ถัดไปเนี่ยเราจะเห็นไปร้อยนะฮะแล้วน่าจะมี new high เกินร้อย ประเมินเอาไว้ว่า ขี้เหร่ขี้เหร่น่าจะเห็นร้อยห้านะฮะ
ค่ะ
แรงๆนะฮะปีนี้แรงๆนะครับร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเหรียญเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับนอกเหนืออยากจะซื้อหุ้นไทยออยล์แล้วนะครับก็ไปติดแก๊สนะฮะ
ค่ะ
<laughs> รถของท่านผู้ชมไปติดแก๊สไว้หน่อยก็ดีปีนี้อาจจะเห็นร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบเหรียญครับคุณเกียวครับ
สำหรับไทยออยล์เนี่ยค่ะคุณนะคะหลายท่านก็อาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเราดูเนี่ยราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันมันขึ้นไปตามราคาน้ำมันหรือเปล่าคะเกี่ยวเกี่ยวไหมคะ
ครับ อืม ก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับราคาน้ำมันนะครับ หนึ่งถ้าระดับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกขึ้น
ค่ะ
ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในสิงคโปร์ขึ้น
ค่ะ
ค่าการกลั่นขึ้น
ขึ้น
ถ้าค่าการกลั่นขึ้นแล้วมีสเปรดอยู่พอสมควรนะครับก็จะไปได้กำไรกันในส่วนของตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าหากระดับราคาน้ำมันลงเนี่ยอย่างช่วงของไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เดินที่มีผลขาดทุนในไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเนี่ย เจ็ดพัน ล้านบาท
ค่ะ
นะฮะ เหตุก็อย่างที่ผมบอกว่าในขาดทุนสต็อกน้ำมันคือเวลาที่โรงกลั่นต่างๆเนี่ยเขาจะมากลั่นน้ำมันที่บอกว่าวันละ สองแสน บาร์เรลต่อวันอย่างง้นอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบซื้อปุ๊บแล้วก็มาหยอดใส่แล้วกลั่นนะฮะ
อืม มาการทันทีไม่ใช่
ซื้อล่วงหน้า
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ ซื้อล่วงหน้าลักษณะนี้นะครับดังนั้นก็มีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือตัวท็อปไทยออยล์เนี่ยล่าสุดเมื่อวานเขาเพิ่งแจ้งมายังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับว่ามีการออกหุ้นกู้นี่พันล้านเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
นะพันล้านเหรียญก็สามสิบคูณสามหมื่นล้านนะที่ออกมานี่ก็เขาบอกวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ของเขาดังนี้ครับคุณเจี๊ยบท่านผู้ชมครับหนึ่ง
อือฮึ
เอามาเป็นทุนหมุนเวียน
ค่ะ
นะฮะสองเอาไป ใช้ชำระหนี้ ส่วนข้อที่น่าสนใจมากที่สุดคือข้อสามฮะ
คืออะไรคะ
เอาไปใช้ในการลงทุน
อ่า ลงทุนเพื่อที่จะให้ผลตอบแทนมากขึ้น
ฮะ ฮะทีนี้พอบอกว่าเอาไปใช้ในการลงทุนเดี๋ยวพูดมาตรงนี้เดี๋ยวคุณเจี๊ยบคงได้แซวผมหน่อยหนึ่งนะ คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะออกมาเนี่ยพันล้านเหรียญสามหมื่นล้านเนี่ยจะเอาไปเทคโอเวอร์เอสโซหรือเปล่า เพราะเคยเป็นข่าวเป็นคราวกันมาแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะหาตังค์ยังไม่ได้ถ้าไปออกวิธีอื่นไม่ว่าไป
ค่ะ
ไปกู้ยืมนะสถาบันการเงินหรือไป ไป เพิ่มทุนนี่คงจะดูไม่งามแต่ถ้าออกหุ้นกู้เนี่ย
อืม
ต้นทุนต่ำหน่อยนึงถ้าได้มาสามหมื่นล้านซื้อไทยออยล์เออก็ไปซื้อเอสโซก็ก็เลยทำทำให้เป็นประเด็นที่ว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองดูด้วยครับ
ค่ะ ไปซื้อเอสโซ ค่ะนะคะคำแนะนำวันนี้หุ้นของไทยออยล์นะคะนี่คือหุ้นค่ะช่วงหน้าทองคำพลาดไม่ได้ใครที่รอทองคำขึ้นอันนี้ต้องบอกว่าเชยแล้วนะคะตอนนี้มีเทคนิคใหม่ที่เดี๋ยวคุณหมอจะมาแนะนำเราไม่ว่าทองจะไปทางไหนสามารถทำกำไรได้จะเป็นอะไรนั้นอีกสักครู่มาติดตามกันค่ะ
ครับ
ไทยกิฟต์คาร์ดทางเลือกใหม่ของการให้ของขวัญในโอกาสพิเศษ มอบของขวัญล้ำค่าด้วยการมอบบัตรของขวัญของการบินไทยเพื่อใช้แทนเงินสด เพื่อซื้อบัตรโดยสารการบินไทยได้ทุกเส้นทางทั่วโลกที่สำนักงานขายของการบินไทยทั่วประเทศไทย เพื่อใช้ชำระค่าน้ำหนักสัมภาระส่วนเกินที่สำนักงานขายการบินไทยที่สนามบินทั่วประเทศ และใช้ชำระค่าที่พักทัวร์เอื้องหลวงโดยติดต่อที่สำนักงานขายหลานหลวงเท่านั้น โดยบัตรนี้เลือกซื้อสามมูลค่าคือ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท และ ห้าพัน บาท โดยการบินไทยมอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้า โดยเมื่อซื้อบัตรไทยกิฟต์คาร์ดจะได้รับโบนัส My Royal Orchid Plus ทันที หาซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ที่สำนักงานขายการบินไทยทั่วประเทศ
ค่ะเข้ามาสู่ช่วง Go Today นะคะคุณหมอคะเมื่อกี้เราเกริ่นกันไว้บอกว่าถ้าเกิดเรารอแค่ทองคำขึ้นเนี่ยแล้วทำกำไรอันนี้เรียกว่าเชยแล้ว
คือทองคำเนี่ยเราเคยคุ้นเคยกับปีสองปีก่อนเนี่ยมันค่อยๆขึ้น
ค่ะ คือ
ตกแล้วก็ขึ้นกลับไป
ซื้อถูกเราก็ไปขายเมื่อราคาขึ้นค่ะ
ใช่ขายแพง คราวนี้วิธีคิดหรือการลงทุนในทองคำเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันแตกต่างจากการลงทุนในหุ้น
ค่ะ
เพราะว่าหุ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่พื้นฐานของผลประกอบการมันก็จะเป็นเบสแล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปมีแนวคิด พี อี ratio มีแนวคิดของการเจริญเติบโตแต่ทองคำเนี่ยแนวคิดของทองคำเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกแนวคิดของทองคำคือเงิน
อืม ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์จะเป็นอย่างไร แล้วไปอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามที่เราเรียกว่าผัดกันเป็น safe haven คราวนี้จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะหลังเนี่ยทองคำมันไม่ได้ค่อยๆขึ้นไปอย่างเดียว
ค่ะ
มันเริ่มมีความผันผวน และความผันผวนกลายเป็นความผันผวนในทิศทางตกลงมา
อืม
แล้วมันก็ตกบางทีใช้ระยะเวลายาว
ค่ะ
เวลายาวฉะนั้นถ้านักลงทุนเนี่ยยังคงถือครองอยู่ก็กลายเป็นว่าเป็นนักลงทุนที่อยู่บนดอยไม่เลิกเลยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งครับสำหรับกราฟแล้วเราให้ดูว่าใน Go Today เนี่ยเราแนะนำตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าอันนี้ขอดูกราฟในระยะสั้นก่อนได้ไหมครับว่าในถ้าเป็นทองคำในระยะ
ค่ะ
สิบห้า นาทีนะฮะซึ่งตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
เอ็ม ที เอส Go เราแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยทำ short
ใช่ค่ะ
นะฮะดูทางด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับเราคำแนะนำคือขาย short คือเล่นสั้นแล้วขายก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลับกันนะฮะถ้านักลงทุนแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าเป็นอย่างไรก็คือขายบริเวณตอนนี้เตี้ยกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานตอนนั้นที่เรามาคุยกันเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นจุดเบรกตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงแล้วแนวโน้มอันนี้เป็นแนวโน้มระยะสั้นมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นลักษณะกราฟหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เห็นว่าเป็นทิศทางขาลง แล้วลงมาจุด support แรกคือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คำแนะนำเราจึงขายบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็หาทางซื้อกลับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่ง
ค่ะ
มีจุดที่ป้องกันความเสี่ยงทำ stop buy back ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ
ง่ายๆคุณหมอคะถ้าเมื่อวานทำตามที่คุณหมอบอกเนี่ยกำไรที่ได้มามันประมาณเท่าไหร่คะ
พื้นฐานคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าเราสามารถทำ leverage ได้ สิบ เท่า นะครับใน
อืม
Gold Future ฉะนั้นท่านก็มีโอกาสกำไรตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแค่เพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ
นะครับ เขาถึงบอกว่ารู้ก่อนรวยกว่า
<laughs> คอนเซปต์รายการมาจากตรงนี้นี่เอง
อ่าเพราะงั้นต้องดูในการ
ในกราฟตรงนี้อีกนิดหนึ่งคุณเจี๊ยบท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผู้ชมครับจุดที่อยากให้ท่านชมก็คือว่าจุดที่เมื่อกี้เราก็บอกว่า มันเกิดแนวต้าน double top แบบระยะใกล้เลยที่เพิ่งเกิดเมื่อสามวัน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ครับ
อืม
ขึ้นไป test สองทีแล้วไม่ผ่านครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้อาจารย์นัทบอกพอ break out follow buy
ตอนนี้อย่างนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า fail break
Fail break คือ
คือมันมันไม่สามารถเบรกได้มันก็ลงมาก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
พอลงมาก่อนเนี่ยพอมันไม่สามารถ up ขึ้นไปหนึ่งหกเก้าห้าเวลามันตกลงมาเนี่ยก็ถามว่า จุดที่อาจจะเป็นแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็น low เดิมได้
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตรงนี้นักลงทุนต้องระมัดระวังในการลงทุนนะครับว่าการลงทุนในทองคำนั้นในโลกยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าท่านต้องรอซื้อแล้วขายอย่างเดียว ฉะนั้นท่านจะสามารถรอซื้อแล้วขายกลับหรือขายก่อนแล้วก็มาซื้อทีหลังเขาเรียกว่าทำกำไรในทิศทางขาลง Gold Future ท่านคงคุ้นเคยดีนะครับเพราะว่าขายก่อนซื้อทีหลังได้ถามว่ามีทองคำแท่งทำได้ไหมทำได้นะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
short against port คือมีของเอามาขายก่อน
ค่ะ ค่ะ
หรือในภาษาหุ้นเขาเรียกว่ายืมหุ้นมาขายใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ในภาษาทองถ้าใครให้ยืมก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเรายืมทองตัวเราเองคุณเจี๊ยบเราเอามาขายแล้วถ้าเราคิดว่าเราวิเคราะห์แล้วเราเชื่อการวิเคราะห์ว่าลงเราก็สามารถซื้อกลับอย่างวันนี้ทองลงร้อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ซื้อกลับมาได้นะฮะฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักคิดแล้วเราเดี๋ยวจะมาดูกันนิดหนึ่งครับว่าใน How to Trade by เอ็ม ที เอส Gold วันนี้เราสอนอะไรให้ท่านเข้าใจครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าคุณหมอเนี่ยมาแนะนำโปรแกรมอันนี้ก็สำคัญมากในการที่จะมาลงทุนในทองคำในช่วงนี้นะเป็นโปรแกรม
ครับ
Smart Technique วิเคราะห์ราคาทองคำไปติดตามกันเลยค่ะ
Oscillator ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ นั้นเป็นตัวที่เราเรียกว่า Relative Strength Index เป็นตัวบอกคร่าวๆว่าเกิดภาวะซื้อเกินหรือขายเกินครับ ซึ่ง อาร์ เอส ไอ นั้นพอจะบอกได้คร่าวๆว่านักลงทุนควรจะหาจังหวะในการซื้อได้หรือยังหรือขายได้หรือยังถ้าระดับราคาหลุดระดับที่เป็นเกณฑ์มาตรฐาน แน่นอนครับ ในสิ่งที่วันนี้ที่ผมแนะนำ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้มีแค่บอก Overbought หรือ Oversold คือจุดซื้อเกินหรือขายเกิน เรายังสามารถเอา อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี นั้น หาจังหวะของการกลับทิศทางที่เราเรียกว่าเป็น Divergent Pattern ได้ และแน่นอนในกรอบระยะเวลาสั้นๆของ How to Trade by เอ็ม ที เอส Go คงไม่สามารถอธิบายวิธีการอ่านได้อย่างเด็ดขาด แต่สิ่งที่เราแนะนำให้ท่านเพื่อให้เห็นว่า Oscillator มีส่วนช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ว่าถึงเวลาที่จะซื้อหรือยัง ถึงเวลาที่จะขายหรือยัง นั่นนะครับคือตัวช่วยที่สำคัญที่ เอ็ม ที เอส Go ต้องการให้ท่านรู้จัก และท่านสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในการสัมมนากับ เอ็ม ที เอส Go ได้โดยติดต่อตามสาขาต่างๆครับ สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าที่สำคัญกว่าวันนี้อยากได้รับฟังคำแนะนำจากคุณหมอค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้เราจะทำไงดีคะถ้าเกิดท่านใดพลาดไปแล้วเมื่อวานนี้
ก็พลาดไปเมื่อวานก็ตอนนี้ก็หาจังหวะในการทำ short เหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะว่าเรายังมองว่าเป็นทิศทางขาลง แล้วก็เป็นสิ่งที่ย้ำเน้นนะครับว่าการลงทุนในทองคำนอกจากมีปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยใช้เยอะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างเห็นอย่างที่เมื่อกี้เราพูดเรื่อง Bollinger Band เนี่ยตอนที่มันขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยมันบีบมากเลย แล้วเวลา
ค่ะ
breakout ลงมามันเบรกแรง
อ๋อ
ลงมาทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญหรือเกือบสามสิบ
โอ้
เหรียญนะครับจาก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เมื่อ สาม วันก่อนเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบรกลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้ แล้วก็ตอนนี้อยู่บริเวณนี้ ฉะนั้นหมายความว่าเรื่องของการใช้เทคนิคเนี่ย เอ็ม ที เอส Go เราก็มี เอ็ม ที เอส Smart Technique ครับ
ค่ะ
และนอกจากแจกแล้วนี่ยังตามไปสอนนะ แต่ไม่ได้สอนถึงบ้าน <laughs> ท่านนักลงทุนก็ติดต่อได้ที่สาขาของ เอ็ม ที เอส Go ไม่ว่าจะเป็น Central ลาดพร้าว Central เก้า หรือ Central World ทุกแห่งนะครับเรายินดีที่จะสอนเพื่อให้ท่านอย่างน้อยที่สุดมีเข็มทิศนำทางว่าการลงทุนในขณะนี้เป็นจุดที่ควรจะซื้อหรือควรจะขาย หรือบางครั้งอาจจะต้องอยู่เฉยๆ
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นตรงนี้พลาดไม่ได้สำหรับ เอ็ม ที เอส Smart Technique ครับ
ค่ะหรือท่านใดที่อยากจะมีคำแนะนำติชมหรือคำถามนี่เข้ามาใน
ครับ
Facebook ของเราได้ใช่ไหมคะ
เข้ามาที่ facebook dot com แล้วก็ slash rich investor นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเทปย้อนหลังที่ท่านพลาดรวมทั้งสามารถถามตอบคุณหมอผมแล้วก็วิทยากรทุกท่านรวมทั้งคุณเจี๊ยบจะเข้าไปตอบครับ
ค่ะได้ค่ะนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการเรานะคะแล้วก็กลับมาพบกับรายการ
รู้ก่อน
รู้ก่อน รวยกว่าได้ในวันจันทร์หน้าบ่ายโมงนะคะวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
รวยกว่า